เอาละครับ สวัสดีครับ YBL Season สอง ครับ ในแมตช์สุดท้ายครับ Bangkok Heat ครับ เจอกับ Siam Hoopers ครับ เอาละครับ และเกมกำลังจะเริ่มขึ้นครับ big match สำคัญของ YBL Thailand Season ทู ครับ สอง ทีมนี้เป็นทีมที่ยังไม่แพ้ใครทั้งคู่ครับ สถิติ สองศูนย์ ครับ แล้วจูวอนกับอานะอยู่ที่บอลครับ ขนาดตัวไซส์พอๆกันครับ แล้วเตรียมตัวที่จะ jump ball ครับ แมตช์สุดท้ายของ YBL ในเกมวันเสาร์ครับ Let's go น้องเป็นน้องจูวอนถึงบอลก่อนครับ ไปที่น้องไตตันน้องไตตันเลยให้กับจูวอนสองแต้มเร็วเลยหรือเปล่าครับ ไม่ได้ครับ มาที่ไตตันลุยขึ้นมาแล้วครับ ไตตันขึ้น หนึ่งสอง แล้วไม่ลงครับ เป็นจูวอนเก็บ rebound ได้แล้ว ยังไม่มาครับอานะ
เปอร์โตกลับมาครับแต่โดน steal อีกรอบหนึ่งครับไททันจังหวะนี้เลี้ยง
สุดท้ายไตตันโอ้โห ให้พลิกแกงลูกนี้เหลือไรจริงๆแล้วเรียบร้อยครับ and one ลงไป
Behind the back
โอ้โห
นะ
โอ้ไตตันกับพริกแกงครับ connection นี้สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห หลอกไขว้หลังหายเลยครับ แล้วเป็นน้องพริกแกงครับ
เท่ไปไหนครับเนี่ย
เก็บลงไปด้วยครับ แล้วเป็น and one ลงไปครับ extra point จากน้องพริกแกงครับ เรียบร้อยครับ แล้วรองเท้าที่ไตตันใส่ครับวันนี้ครับ เคอร์วี่สิบสองครับ
ไปครับ สยามฮูเปอร์ครับพาบอลขึ้นมาน้องอานะครับเรียกสกรีน เดี๋ยวเข้าไปแล้วที่ corner ลองยิงดูครับแล้วลงไปครับผมน้องอานะครับ
คือต้องบอกว่าเกมนี้ครับมันเป็นเกมสำคัญมากๆครับเพราะว่าจะเป็นเกมที่เจอกันในสายของตัวเองครับ และยังไม่แพ้ใครทั้งคู่แต่นี่ไม่สนแล้วครับมาแล้วน้องเจ้าสันครับสามคะแน
ครับผม เจ้าซันกดสามไปครับมาที่น้องอาร์ตี้ครับ
น
อาร์ตี้โดนประกบหนักมากครับลูกนี้โดนกดดันส่งมาที่อานะ อานะพยายามที่จะเข้าในและลองยิงสองคะแนนลงไป
โอ้โห ระยะกลางชัวร์จริงๆครับอานะครับจี้มาแล้วที่สี่ต่อหกคะแนนครับแล้วเป็นน้องเจ้าซัน rebound บอลมาได้ครับอยู่ที่ไททันไททันชะลอหน่อยแหมบอลมันติดขาแต่ว่ายังแล้วลองสามไกลเลยลูกนี้ โอ้โห
โอ้ พอใส่เคอรี่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหวายสวยเลยครับไททันครับสามคะแนนลูกนี้ครับเหมือนจะกระชอกแล้วแต่กลายเป็นดีครับ
อูเปอร์อาร์ตี้เปิดบอลครับ ส่งไปที่โอ้สวยงามมากครับลูกนี้ มารอเอาบอลพอดีครับ
แล้วไททันว่ายังไงครับไททันเรียกจูวอนมาช่วยสกรีนไททันไปทางด้านซ้ายแล้วมองที่แป้นแล้วได้ขึ้นไปเองแล้วขึ้นลูกนี้โอ้โห สุดๆครับไททันครับ เครื่องติดตั้งแต่
โอ้
quarter ที่หนึ่งเลยครับในวันนี้ครับสิบเอ็ดต่อหกคะแนนครับ
เป็นการป้องกันที่สวยงามครับอานะไปครับ พาบอลขึ้นมาแล้วจังหวะนี้สองลมหนึ่งไม่สนใจแต่ส่งออกให้น้องดีทีครับ โอ้โหได้ได้ฟาวนะครับลูกนี้ เป็น shooting foul นะครับผม
เป็น late hit ไปครับน้อง ทีทีจะได้ยิง free throw สองลูกครับ
ถ้าเก็บลงก็จะตีตื้นขึ้นมานะครับ
สกอร์ยังอยู่ที่ สิบเอ็ดต่อหก คะแนนครับระยะห่าง ห้า คะแนน
และเก็บลงไปครับ
มาต่อครับที่ไททัน ยังมองไปที่เจ้าสันเจ้าสันโผล่ขึ้นลูกนี้โอ้โห ลงไปได้ยังไงครับ ยิงดื้อๆเลยครับเจ้าสันลูกนี้
เจ้าสันแสบจริงๆครับ
แล้วพาบอลออกมาก่อนครับที่น้องวิทย์ วิทย์ให้ไปข้างในคืนลูกนี้ได้ฟาวครับน้องยูกิครับ เป็นฟรีโธรสองลูกของน้องยูกิครับ เก็บลูกแรกลงไปครับยูกิครับ มาดูลูกที่สองของเจ้าตัวครับ ให้พลาดไปครับแต่กลายเป็นดีน้องพุทธา rebound มาได้แล้วไม่ลงครับ
เบลลี่ rebound บอลได้ครับ พยายามจะหาเพื่อนครับ ขึ้นได้ไหมลูกนี้ โอ้โห
โอ้โห
แล้วลงไปครับ
ยังจะลงครับลูกนี้ของคุณคุณครับเก้าต่อสิบสี่แล้วครับระยะห่างห้าคะแนน
ของคุณคุณ ฮูเปอร์เปิดบอลครับ เรียบร้อยครับสวยมากแล้วโอ้โห and one ครับคุณคุณ
โอ้โห
รอรับบอลได้ดีมากๆครับคุณคุณลูกนี้ครับ ชูต free throw ฟรีหนึ่งลูกครับผม
อาสิครับ ฮูเปอร์ครับไม่ยอมให้หนีไปไหนครับมาแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบสี่คะแนนบวกอีกหนึ่ง extra point ของคุณคุณครับ
และเก็บไปได้ครับสำหรับนี้ลูกนี้คุณคุณ
แล้วเก็บลงไปครับคุณคุณครับสิบสองต่อสิบสี่คะแนนลดช่องว่างเหลือสองคะแนนเท่านั้นครับ แม่น้องพอย้ายมาเล่นกันอีกคอร์ตหนึ่งครับเป็นสนามที่ outdoor ครับไม่มีแอร์ก็ต้องปรับสภาพกันไปครับโอ้น้องพุทธาสวยมากครับลูกนี้โอ้โห แล้วมาแล้วครับท่าดีใจประจำครับน้องพุทธาครับ
เป็นคนที่ เป็นคนที่ footwork ดีจริงๆนะครับลองพุทธาหานครับลองหยุดยิงสามดูครับลูกนี้ยังไม่ลงครับพุทธาโอ้ rebound ได้ครับลูกเบลลี่ฮะ ลองยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหน้อง
นาวาครับระยะกลางลูกนี้ครับมาที่น้องคุณคุณ
ไปแล้วครับคุณคุณครับจังหวะนี้ rebound บอลมาได้เลี้ยงยาวไปส่งไปที่ corner ครับ ยังไงครับพร้อมยังไม่ได้ครับและลูกนี้โอ้โหลงไปครับ
ยังจะลงไปอีกครับของฮูเปอร์ลูกนี้ครับสิบหกเท่ากันแล้วครับตอนนี้ไททันดวลกับอานะแล้วครับ
คุณคุณ
one on one กันอยู่ที่กลางสนามครับแล้วเรียกจูวอนมาช่วยสกรีนไททันลุยเข้าไปเองแล้วขึ้นลูกนี้โอ้โหมันล้นออกไปนิดเดียวแต่จูวอนยังเก็บได้แล้วจูวอนเรียบร้อยครับ สองคะแนนของจูวอนครับขึ้นนำไปแล้วสิบแปดต่อสิบหกคะแนน แล้วเป็นไททันมาอีกแล้วไททันควบมาอีกแล้วครับไททันเลือกเล่นเองเลยแล้ว contact แล้วได้ฟาวล์ครับ แหมจริงๆถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งครับไททันนี่เจอทีมเก่าอยู่นะครับจูวอนยังเก็บได้ครับแล้วจูวอนเห็นแบบนี้เร็วนะฮะขึ้นมาให้น้องพี่แกล้งแล้วโดนทำฟาวล์ไปก่อนนะครับ สยามฮูเปอร์นี่ต้องเริ่มระวังเรื่องการฟาวล์ทีมแล้วครับ เพิ่งเริ่ม quarter ที่สองมาเพียงแค่สองนาทีเศษๆเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ใน YouTube YBL Thailand ครับ Bangkok Heat ทั้งใจครับ ใครเป็นแฟนสยามฮูเปอร์ครับอย่ายอมแพ้ครับคอมเมนต์หัวใจสีเหลืองมาหน่อยครับ
ไททันครับ เหมือนจะขอสกรีนจากพี่แกงครับแล้วเข้าในไปลูกนี้โอ้เป็นฟาวล์ครับ
คุณอริสาบอกเชียร์โค้ชบางกอกฮีทครับ โอ้โหนะวันนี้คอมเมนต์ครับมีแต่แบงคอกฮีททั้งนั้นครับ สยามฮูเปอร์ว่าไงครับ แล้วเป็นไททันครับเก็บ free throw ลูกแรกของตัวเองลงไปครับทิ้งไปที่ยี่สิบต่อสิบหกคะแนน ลูกที่สองของไททันครับ ไม่ลงแต่ไกลไม่ดีครับอยู่ที่จูวอนแล้วสามคะแนนของไททันไม่ถึงครับ
รวมขึ้นมาเลยครับอานะจังหวะนี้โอกาสดีครับขึ้นซ้ายโอ้ได้ฟาวไปครับแต่ไม่ลงฮะ
แล้วอานะคือน่วมจริงๆครับวันนี้เอาตัวเข้าแลกครับ
ใส่สุดเลยฮะ
อานะเก็บฟาวได้อีกครับให้กับสยามฮูเปอร์ครับตอนนี้ครับระยะห่างสี่คะแนนครับ ฮูเปอร์ยังตามอยู่สิบหกต่อยี่สิบคะแนนครับ ผู้ตัดสินก็ต้องเข้ามาเช็คครับว่าอานะไหวหรือเปล่าครับแต่อานะก็ยังยืนยันครับ
น่วมจริงๆฮะเกมนี้อานะ
free throw สองลูกจากอานะครับ
ลูกแรกเก็บไปได้ครับสำหรับอันนาครับ ลูกสองยังไม่ลงครับแต่ว่านายยังเก็บบอลได้อยู่ครับส่งมาที่นายอันนาเจอไททันแอดวานหรือเปล่าโอ้ได้ฟาวไปครับลูกนี้แต่ไม่ลงฮะ เป็นชุดฟรีโทสองลูกนะครับ อันนะ ลูกนี้ลงไปครับ
มาที่ไททันอีกแล้วครับไม่ใช้เวลาเลยครับจะ fast break อย่างเดียวแล้วพลิกแกงระยะกลางสวยมากครับ เรียบร้อยครับสองคะแนนของแบงคอกฮีทครับ
แม่นจริงๆ
ทิ้งห่างไป ยี่สิบสองต่อสิบแปด คะแนน ยี่สิบห้า วินาทีสุดท้ายครับก่อนจะเข้าสู่ช่วง ห้า นาทีหลังของ quarter ที่สองแล้วอานะเรียบร้อยครับสามคะแนน
เรียบร้อยอันนะบอกขอบ้างครับ
โอ้โห เหลือหกวินาทีสุดท้ายครับ แล้วไททันเลือกเล่นเองขึ้นมาโอ้โห แล้วหมดเซตนี้ไปเลยครับไททันครับ
ส่งกลับมาที่ฮานส่งที่คอนเนอร์ครับ โอ้แล้วได้เป็นฟาวล์นะครับ
แล้วฟาวล์เป็น three point play หรือเปล่าครับ เป็น free throw สามลูกครับของน้องทีทีครับโอ้โหเสียหายเลยครับแบงคอกเอ่อทางด้านของฮีท
โอ้โห คุ้มเลยครับ ดูกันว่าทีทีจะเก็บได้กี่ลูกนะครับ
คือไป โอ้โหลูกแรกครับเก็บลงไปครับ คือเป็นจังหวะที่น้องทีทีพยายามยิงสามคะแนนครับแล้วก็ถูกทำฟาวล์ไปครับเลยจะได้ชูตฟรีโตทั้งหมดสามลูกครับ
ลูกสองยังไม่ลงไม่เป็นไรครับยังมีอีกลูกหนึ่งครับ สองยังไม่ลงครับพีได้บอล หาพยายามจะมองหาเพื่อนนะครับส่งมาที่อาร์ตี้ อาร์ตี้ cross ไปลูกนี้สวยงามลอง float ดูโอ้ย อาร์ตี้
มาจนได้ครับตันครับน้องพัตเตอร์มาให้หนูเด่นแต่โดน steal ไปได้โดนน้องนาวานาวา steal ขึ้นมาได้เดี่ยวเดียวแล้วขึ้นง่ายๆล้นออกไปครับที่ที่ แล้วได้ฟาวล์
ถือว่าเป็นการเอาฟาวล์ได้ดีครับลูกเมื่อกี้ฮะ ได้ชูตฟรีโทสองลูกครับผม
แหมทีทีเรียกฟาวล์ดีๆได้ให้กับฮูเปอร์หลายโหนแล้วครับใน quarter ที่สองครับ และจะเป็นอีกครั้งของ free throw ของน้องทีทีครับเก็บลงไป
และ ขึ้นนำในที่สุดครับ Siam Hoopers ครับมาแล้วฮะ จังหวะนี้น้องวิทย์วิ่งขึ้นมา
น้องวิทย์พา fast break ขึ้นมาครับน้องวิทย์มีข้างในอยู่สามคนแต่พาลุยขึ้นไปเองแล้ว side step มา ได้ฟาวอีกครับ ยี่สิบสามวินาทีสุดท้ายครับ โอกาสขึ้นนำของ Bangkok Heat ในช่วงท้ายของ quarter ที่สองครับ Part of the game ครับแต่ละคนก็ fight เพื่อผลประโยชน์ของทีมตัวเองครับแต่ลูกนี้น้องวิทย์พลาดไปในลูกแรกครับ แล้วลูกที่สองเก็บลงไปครับยี่สิบห้าเท่ากันครับอีกยี่สิบสามวินาทีสุดท้ายครับ
พยายามจะหาช่องทำคะแนนก่อนหมดเวลาครับไหลเข้าไปส่งไปที่เบลลี่ float ลงไป
โอ้โห ห้านาทีแรกของ
อันนะ
quarter นี้ครับ
สกรีนโดยคุณคุณครับลูกนี้ได้เข้ามาส่งให้คุณคุณแล้วลองขึ้นดูครับเรียบร้อยครับคุณคุณ
สองแต้มแรกของฮูเปอร์ครับใน
layup ขึ้นไปครับ
quarter ที่สามมาแล้วครับยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบห้าคะแนนน้องไททัน stop ยิงคือลูกนี้สามคะแนนครับไททัน วายสวยอีกแล้วครับยี่สิบแปดต่อยี่สิบเก้าครับไม่ให้หนีกันไปไหนครับไททันของฮีท
พยายามจะหาเพื่อนส่งครับตอนนี้ ส่งมาถึงคุณแต่ว่าโดน steal ไปโดยไททันครับ
ไททันบีกับอานะอยู่แล้วไททัน behind the back มาชะลอก่อนเข้ามาที่น้องนามน้องนามระยะกลางสวยงามครับน้องนาม ยี่สามสิบต่อยี่สิบเก้าครับฮีทขึ้นนำแล้ว
แต่มันสูสีกันจริงๆครับเกมนี้ฮะ
โอ้แล้วบอลมันแรงไปนิดเดียวครับไททัน fast break ขึ้นมาเลยให้ยูกิเล่นกับยูกิหลุดง่ายๆแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห สามสิบสองต่อยี่สิบเก้าคะแนนครับระยะห่างสามคะแนนแล้วครับแบงคอกฮีทไททันบอลมารับบอลที่เส้นสามคะแนนไททันพาอ้อมไปแล้วสามคะแนนของไททันเรียบร้อยโอ้โห
นึกว่าเคอรี่มาเอง
ไททัน
เคอรี่หรือเปล่าเนี่ย
น้องพริกแกง อยู่ที่บอลครับเล่นกับจูบอล จุนวอนแหมรูปร่างดีจริงๆครับ ออกมาที่วงนอกที่น้องวิทย์ครับ วิทย์ลุยเข้ามาแล้วขึ้นลูกนี้โอ้โห อีกสองคะแนนครับของแบงคอกฮีทครับสามสิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้าแล้วครับ
วอนครับน้องวิทย์ลองสามคะแนนระยะไกลมากครับยังไม่ลงครับมาแล้วครับฮูเปอร์ถึงเวลาเอาคืนอาร์ตี้เก็บบอลได้หรือเปล่ายังเก็บได้ครับ โอ้โหแล้วโอ้โหสวยงามมากลูกนี้ครับต้องบอกว่าไปเก็บบอลได้ดีจริงๆนะครับน้องอาร์ตี้แล้วส่งให้ทีทีขึ้นไปครับ
และเป็นแมตช์สำคัญในด้านของสาย East Conference ครับต้องมาเจอกันเอง เอาละครับวิลเล่นกับจุนวอนจุนวอนข้ามเข้าไปแล้ววางได้โอ้โหดีมากๆครับลูกนี้จุนวอน
ทำดีจริงๆครับคุณวอนครับ
ลุยขึ้นไปเองแล้วขึ้นลูกนี้ เบลลี่ทำงานได้ดีครับ
เบลลี่ rebound ได้ส่ง
แล้วเบลลี่จะ fast break มาที่นานะนานะโดน
ยาวมาครับ
double team แล้วนานะสอบยิงเลยโอ้โห ร้ายกาจจริงๆครับนานะครับ โอ้โหกล้าเล่นจริงๆครับ
แต่โดนตัดโดยเบลลี่อีกทีหนึ่งครับตอนนี้เบลลี่บอกไม่ยอมส่งไปที่อาร์ตี้และขึ้นง่ายๆไปครับผม
ไม่พลาดครับ สามสิบห้าต่อสามสิบเก้าคะแนนครับรันได้สวยครับฮูเปอร์ เข้าไปที่ big man พุทธากระทุงเข้าข้างในแล้ว fadeaway โอ้โห ท่าประจำครับโอ้โหลูกนี้ turn มาแล้วยิงสวยมากครับ
มาที่พุทธาครับลูกนี้โอ้โห หยุดยังไงครับหยุดยังไง
โอ้โห พุทธาครับ
โอ้แล้วลองยิงครับลูกนี้พร้อมยังไม่ลงครับแต่ยัง rebound ได้ครับมาจากไหนครับเนี่ย
นาวาว่าไงครับออกมาที่น้องพร้อมหลบได้สวยครับแล้วลูกนี้
พร้อมครับ โอ้ สวยงามครับ
สามสิบเจ็ดต่อสี่สิบสามครับยังไม่ให้หนีไปไหนครับช่องว่างหกคะแนน
นาวามา rebound ดีมากเลยครับเมื่อกี้มาครับ ฮูเปอร์จะทำยังไงครับ ตีตื้นได้หรือเปล่ารอบนี้ครับพร้อม fake สวยมากครับสองคะแนนโอ้
โอ้โห
ยพร้อมมาแล้วครับ น้องพร้อมครับ
เป็นสองคะแนนจากน้องพร้อมครับ หนูเด่นว่าไงครับหนูเด่นพามาหนูเด่นพาอ้อมมาแล้วขึ้นโอ้โหง่ายๆเลยครับหนูเด่น
หนูเด่นบอกยังยังไม่ให้ครับอย่าเพิ่งไปไหน
นะครับ
ถูกต้องครับ
แต่ส่งไม่ดีแต่ว่าสุดท้ายยังอยู่ที่น้องนามครับน้องนามว่าไงน้องนามขึ้นเลยลูกนี้โอ้โห โอ้โหน้องนามยังจะได้อีกครับลูกนี้
ลงไปได้ยังไงครับเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
เข้าในไปคุณคุณ โอ้โหพลาดไปครับลูกนี้ โอ้แล้วทีสวนกลับมาครับจะยิงหรือเปล่าส่งแดงพื้นโอ้โห
ไหลแล้วครับระยะห่างสิบคะแนนครับ มาที่น้องพริกแกงลองสามคะแนนเลยโอ้โหแบงแบง พริกแกงครับโอ้โห
ไม่
ห้าสิบสองคะแนนต่อสามสิบเก้าคะแนนแล้วครับ
ไม่ยอมให้เข้าใกล้เลยครับทางฝั่งของฮีทครับ แล้วกลับมาในการแข่งขันครับบอลเป็นของไททันครับ เกมฟาวกันเกิดขึ้นครับ เบอร์ยี่สิบสามครับ น้องอันนะฟาวครับ
กลับมาในเกมกันต่อครับ ไม่ได้ครับแต่กลายเป็นดีน้องจุนวอน rebound มาได้แล้วไททัน ไททัน cross มาลูกนี้ step back แล้วยิง fadeaway ไม่ลงครับ
เราได้บอลครับอันนะจังหวะนี้ ต้องได้แต้มแล้วครับไม่งั้นไม่เหลือเวลาแล้วครับอันนะขึ้นเรียบร้อยครับ
เอาละครับแล้วต้อง full court ต่อต่อต่อไปครับ สยามฮูเปอร์ครับต้อง full court ต่อครับ
ฮานครับส่งมาที่อานะครับกลับมาที่ฮานลูกนี้ drive เข้าไปครับและลองยิงสองคะแนนยังไม่ลงครับแต่อานะ rebound ได้ยิงสองคะแนนยังไม่ลงอีกครับและฮีท rebound ได้ในที่สุดครับ
แล้วเป็นฟาวล์อีกแล้วครับฟาวล์ทีมครบแล้วครับ จะต้องไป shoot free throw ที่จุดโทษครับ ของแบงคอกฮีทครับ ยี่สิบเจ็ดวินาทีสุดท้ายครับ ลงไปง่ายๆครับยูกิลูกแรกครับ ขึ้นนำสิบสามคะแนนแล้วห้าสิบสี่ต่อสี่สิบเอ็ดคะแนน ลูกที่สองไม่ลงครับ
เบลลี่ rebound ได้ครับส่งไปที่อันนะครับ อันนะพยายามจะเลี้ยงเข้ามาส่งสวยมากครับลูกนี้ฮานขึ้นสองคะแนนไป
มาที่ สี่สิบสามต่อห้าสิบสี่ ครับแล้วต้องรีบ press ต่อครับ แล้วได้ฟาวไปอีกครับ สิบหกวินาทีครับกับสิบเอ็ดคะแนน
ตีฟาวล์แล้วครับจังหวะนี้ครับ
พอตีฟาวก็ต้องมาลุ้นให้สองลูกของน้องวิทย์ไม่ลงครับ พอไม่ลงเสร็จต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุดในการทำแต้มคืนของฮูเปอร์ให้ได้ครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนสกอร์จะระยะห่างมันลดลง แล้วน้องวิทย์ลูกนี้ไม่ลงครับ
ไม่ลงถือว่าดีสำหรับฮูเปอร์นะครับ และยังไม่ลงอีกลูกหนึ่งครับลูกนี้โอเค rebound ได้ครับมาครับจะทำยังไงฮูเปอร์ต้องทำแต้มให้ได้
อานาเข้ามา fast break ให้น้องฮันน้องฮันขึ้นลูกนี้เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับโอเค
เก้าคะแนนกับเก้าวินาทีครับต้องรีบตีฟาวล์ครับ
ต้องตีแล้วต้องตี
นั่นหมายฮูเปอร์ไม่ตีก็
ไม่ตีฟาวครับ
สุดท้ายก็ปล่อยไหลจนจบแล้วครับ
จบเก
จบเกมไปครับ
ม
แบงคอกฮีทครับทำได้สำเร็จครับเก็บชัยชนะสามแมตช์ติดครับ และฮูเปอร์ครับพ่ายแพ้เป็นแมตช์แรกของ วาย บี แอล Season ทู ไปครับ โอ้โหต้องยอมเขาจริงๆครับแบงคอกฮีทครับ fourth quarter Heat ครับไม่เกินจริงครับ กดอีโมจิไฟมาให้แบงคอกฮีทหน่อยครับผู้ชมทางบ้านครับ ทำได้ครับสถิติ สามศูนย์ ไปแล้วครับ Bangkok Heat ครับ